สวัสดีครับ เอฟ ซี Channel เพชรยนต์ทุกท่านนะครับผมโอ๊ตเพชรยนต์คนดีคนเดิมกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็จะพามาดูรถที่ทางร้านเรามีอยู่ตอนนี้นะฮะเจอผมนี่คือต้องรีวิวรถแหละนะครับแล้วก็เราก็ยืนอยู่ที่เดิมนะครับเพชรยนต์นั่นเองนะครับบริษัทจำหน่ายรถยนต์ที่ ใหญ่และได้มาตรฐาน ในย่านมีนบุรีนะครับอ่านะครับเจอผมได้ดูรถใหม่แน่นอนนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำรถที่เรามีอยู่นะครับเป็นรุ่นนิยมของทางร้านและก็ของบ้านเราเลยนะครับจะเป็น Toyota Fortuner นะครับทั้งสองรุ่นนี้เลยนะครับวันนี้เดี๋ยวจะพามาดูพามารีวิวนะครับว่าสองคันเนี้ย มันมีความเหมือนและแตกต่างกันตรงไหนนะครับสำหรับรุ่นพิเศษสองคันนี้นะครับด้านขวามือของผมจะเป็นตัว ที อาร์ ดี ปี สิบแปด นะครับนี่ตัวนี้เป็นตัว ที อาร์ ดี ส่วนด้านซ้ายนี้จะเป็นรุ่นพิเศษคือ Legender นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ใครชอบรุ่นไหนสเปคไหนก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับตามเบอร์ที่ขึ้นให้ด้านล่างสามเบอร์นี้นะครับติดต่อโอ๊ตเพชรยนต์เข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็ก่อนที่จะไปดูรายละเอียดตัวรถนะครับกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามา เริ่มกันที่ตัว ที อาร์ ดี ก่อนเลยดีกว่านะครับคันนี้ก็ เอ่อเพิ่งเข้ามาไม่นานนะต้องบอกเลยว่าตัวเนี้ยถ้าใครติดตามจะเห็นได้ว่ามันเข้ามาหลายคันนะแต่ตอนนี้ก็จะเหลือเป็นคันนี้แหละ นะครับสำหรับตัว สองจุดแปด ขับสองนะครับปี สองพันสิบแปด นะครับคันนี้เลขไมล์ไมล์ใช้แล้วอยู่ที่ หกหมื่นสี่พัน นะครับราคาเราเปิดอยู่ที่ล้านสองนะสำหรับตัวนี้บอกเลยว่าหายากเหมือนกันนะครับสำหรับเจ้าตัว ที อาร์ ดี นะคันนี้ก็ได้เป็นสีขาวตัว Black top หลังคาดำด้าน นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับสำหรับรายละเอียดคันนี้นะฮะก็ เป็นรถที่น่าใช้อีกหนึ่งคันนะพวกหน้าตา ของเขาเนี่ยบอกเลยว่าดุดันนะครับหน้าตาสวยนะครับ นี่เป็นตัวโฉม All New นั่นเองแล้วก็เดี๋ยวนี้เราอย่างรายละเอียดคันนี้เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วเนาะว่ารายละเอียดเป็นยังไงแต่เราจะพามาดูในเรื่องของตัวเอ่อ เขาเรียกว่า ออปชั่นฟังก์ชันอะไรของเขาที่ได้มาจากคันนี้นะฮะเรียกง่ายก็คือ อยากขาย นะก็อยากขายแหละนะครับเหลืออยู่คันเดียวแล้วคันนี้ตัว สองจุดแปด นะฮะ ถ้าใครหาอยู่เนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะ battle สองรุ่นเลยนะครับรุ่นพิเศษทั้งคู่นะครับนะ สำหรับคันนี้นะครับจะเป็นตัวโฉมหน้า All New นะครับด้านหน้าของเขาตัว ที อาร์ ดี มันจะมีความแตกต่างจากตัวรุ่นปกติมาตรฐานอยู่แล้วนะในส่วนของตัวกันชนด้านหน้านะครับ อ่ามันจะมันจะเต็มกว่านะครับแล้วก็จะตกแต่งด้วยลวดลายของรังผึ้งแต่พวกไฟเนี่ยคือมันเหมือนเดิมนะไฟเหมือนเดิมนะแล้วก็ตัวล้อนะครับที่มีความพิเศษคือคันนี้จะได้เป็นล้อเป็นล้ออ่า ที อาร์ ดี สีดำขอบยี่สิบ นะครับนี่ได้ดิสเบรกสี่ล้อเลยนะอันนี้คือล้อแม็กแท้จากโรงงานนะฮะได้แม็กแท้จากโรงงานแล้วก็ความพิเศษของตัวรุ่นนี้คือหลังคาเป็น Black top ดำด้าน นะ Black top ดำด้านคันนี้คือเขา wrap มาจากโรงงานแล้วนะฮะมีการ wrap มาจากทางโรงงานนะแล้วก็ภายในนะครับที่ตกแต่งด้วยสีดำตัดกับสีแดง นะคันนี้สวยเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะไมล์ไมล์ก็น้อยนะครับเนี่ยใครที่ใครที่แบบหารถไว้ใช้งานรถครอบครัวนะช่วงปีใหม่อากาศหนาวๆแล้วต้องไปเที่ยวภาคเหนืออะไรเงี้ยมันต้องขึ้นเขาเนี่ยผมบอกเลย Fortuner เป็นอีกหนึ่งเป็นเป็นรถที่น่าสนใจนะทั้งตัวขับสองแล้วก็ขับสี่เลยนะขึ้นเขาได้หมดนะครับอยู่ที่ว่าเราใช้มากใช้น้อยเท่านั้นเองนะถ้าใครที่แบบว่า เอ่อผจญภัยแทบทุกวันนะนะในชีวิตประจำวันอ่ะก็ขับสี่แต่ตัวเนี้ยขับสองมันก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับสวยด้วย นะ คันนี้มันจะ สิ่งที่เอ่อเขาเรียกว่าที่ได้มานะฮะ สิ่งที่ได้มาคันนี้หนึ่งเลยไมล์น้อยนะครับพวงมาลัยคันนี้บอกเลยว่าเป็น multifunction เต็มระบบเลยนะฮะมี paddle shift มีตัว cruise control นะครับกระจกนี้ก็เป็นออโต้สี่บาน นะครับเนี่ยพวกเครื่องเล่นต่างๆ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม อะไรพวกนี้นะครับ มันใช้งานได้ปกติเห็นไหม นะ นี่ ตอนเธอไม่ใช่แล้วนะนะอารมณ์ศิลปินเข้าสิงนะครับใช้งานได้ปกตินะครับทุกอย่างเลยพวกออปชันฟังก์ชันนะครับกล้องมองหลังและที่สำคัญตัว ที อาร์ ดี นะฮะมันจะได้เป็นตัวเครื่องเสียง เจ บี แอล นะ เจ บี แอล รอบคันเลยนะครับเนี่ยมีตัวพวก tweeter นี่ลำโพงคู่หน้านะครับ ลำโพงข้างอะไรพวกนี้นะตัวจอนี่ก็ เจ บี แอล นะฮะ สวยนะครับบอกเลยว่าสวย นะมีโหมด Eco Mode แล้วก็ Power Mode ตกแต่งลวดลายอะไรพวกนี้นะครับ น่าใช้งานนะครับราคาแค่ล้านสองเท่านั้นเอง นะสำหรับคันนี้นะใช้คำว่าแค่นะครับเพราะว่าป้ายแดงเนี่ยมัน มันราคาไปล้านปลายๆแล้วนะสำหรับเจ้าตัวโฉมนี้ นะ เนี่ย น่าใช้นะครับ ด้านหลังก็มีแอร์มีปลั๊กไฟอะไรพวกนี้พร้อมนะสำหรับคันนี้นะครับยังไม่มีเจ้าของนะครับสำหรับเจ้า Fortuner คันนี้ราคาล้านสองอ่ะถ้าถ้าถ้าคิดเรื่องผ่อนกันง่ายๆก็อยู่ประมาณ เอ่อ แสนละสองพันนะครับล้านก็สองหมื่นอ่ะแต่คิดง่ายๆถ้าถ้าล้านสองก็ประมาณสองหมื่นสาม สองหมื่นสี่อยู่ประมาณเนี้ยได้ยอดจัดล้นๆเลยนะครับดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า เรทดอกเบี้ยเดียวกับรถเก๋งเลยนะถือว่าถูกนะครับดอกเบี้ยนี่ถือว่าถูก ถูกแน่นอนนะครับ สองจุดเจ็ดเก้า เริ่มต้นแล้วก็ตอนเนี้ยสำหรับลูกค้าที่ออกรถตอนนี้นะครับ เราก็มีไฟแนนซ์รองรับหลากหลายสถาบันนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว สำหรับลูกค้าที่แบบว่า อยากจะรอดูปีหน้าเรื่องการออกรถอะไรเงี้ยว่าในเรื่องของตัวดอกเบี้ยนะครับที่เขาจะมีการปรับนะครับบอกเลยว่าตอนนี้สามารถใช้ได้แล้ว นะเรามีไฟแนนซ์ที่รองรับ แล้วนะฮะที่บังคับใช้แล้วประกาศใช้แล้วเมื่อเมื่อไม่กี่วันนี้เอง นะ ใช้ก่อนเลยใช้ก่อนปีหน้าเลยใช้ก่อนใครเลยติดต่อเข้ามาได้สอบถามรายละเอียดได้นะได้ไม่ต้องรอปีหน้านะครับสำหรับคันนี้นะ โอเค นะครับอ่ะมาดูด้านท้ายกันหน่อยนะอย่างพวก รายละเอียดต่างๆนะครับความพิเศษของตัวรุ่น ที อาร์ ดี นะครับก็ด้านหลังก็ตกแต่งลวดลายเป็นรังผึ้งนะครับแล้วก็จะมีตัวนี่ ตัวตัวหนังสือว่า TRD-SPORTIVO นะฮะ ด้านท้ายก็เปิดเป็นประตูไฟฟ้า นะครับ นี่ คือตัว ที อาร์ ดี อ่ะ ในเรื่องของความถ้าถ้าเปรียบเทียบนะในเรื่องของความแตกต่างกับตัวรุ่นมาตรฐานของเขาอะนะหนึ่งก็จะเป็นตัวตัวเบาะนี่แหละตัวลายเบาะนะตัวลำโพงนะครับตัวชุดลำโพงตัว ในส่วนของตัวชุดสปริงนะครับของตัวโช้คนะครับช่วงล่างนะครับเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดูอ่ะพูดแล้วก็พาไปดูก่อนก็ได้นะ นี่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 อ่ะไหนๆก็พูดถึงแล้ว นะล้อแม็กก็ต่างตัวสปริงก็จะเป็นสีแดงเห็นไหม นะมันจะแตกต่างจากตัวรุ่นปกตินะครับแล้วก็พวกลวดลายหลังคา นะแล้วก็นี่จะมี มีลำโพง บริเวณฝาท้ายแล้วก็จะมีตัวไฟส่องสว่างที่เป็นคำว่า ที อาร์ ดี เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ถ้าเปิดกลางคืนมันจะเห็นที่พื้นนะฮะเนี่ยมันจะมีคำว่า ที อาร์ ดี เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม นะแต่พวกฟังก์ชันการใช้งานภายในตัวรถอื่นๆก็คือเหมือนเดิม นะครับก็คือตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษที่เขาทำเพิ่มเติมเข้ามาเป็นชุดแต่ง ที อาร์ ดี นะสวยนะครับน่าใช้งานนะ นี่ ล้านสอง นะครับ ขับไปไหนก็เท่ นะเครื่องยนต์ สองจุดแปด ด้วย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แรงม้านะครับคันนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรา ไปดูอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับรุ่นน้อง คลอดตามกันมานะฮะ สำหรับเจ้าตัว Fortuner Legender นะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด เหมือนกันนะครับแต่เป็นตัว Sigma โฟร์ นะเป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อปียี่สิบเอ็ดเลย รถปีใหม่นะครับเป็นรถปีใหม่ ไม่ใช่ของใหม่ดาวิกานะหมายถึงว่ารถปีใหม่นะครับใหม่ขึ้นมานะครับอันนี้ปีสิบแปดนี่ปียี่สิบเอ็ดนะครับเนี่ย ความแตกต่างของเขานะครับด้านหน้าเราก็เห็นแล้วไม่ว่าจะเป็นตัวชุดไฟหน้าตัวโคมไฟด้านหน้าที่เป็นลูกแก้วนะครับ โคมละสองโคมละสองดวง นะมี แอล อี ดี นะครับมีไฟ daytime ไฟตัดหมอกนะครับ ตัวโคมมันเล็กลงนะครับแต่เป็น แอล อี ดี นะครับเหมือนกับตัว ที อาร์ ดี เลยนะครับกระจังหน้าที่ตัวเส้นสายตัวกระจังหน้าเนี่ยจะเป็นคล้ายๆตัว X นะฮะ กันชนก็มีการดีไซน์ใหม่มีเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับนี่มีเซ็นเซอร์หน้า มีตัวกล้องรอบคันนะครับมีกล้องรอบคันนี่มันจะมีเรดาร์ด้วยนะคันนี้แล้วก็ตัวล้ออ่า นะครับ คันนี้ได้ล้อขอบยี่สิบเหมือนกันนะแต่ว่าเป็นลายใหม่นั่นเองนะฮะเป็น two-tone นะครับ แม็กยี่สิบก็ยางปีติดรถด้วยได้ยางปีใหม่นะครับช่วงล่าง ช่วงล่างก็มีการเขาเรียกว่า มันเขาเรียกว่าอะไร เหมือนกัน นะอาจจะปรับเซตให้มันมีความ หนึบขึ้นนะครับนุ่มขึ้น นะแต่ก็ไม่ได้นุ่มมากหรอกนะครับเพราะว่ามันเป็นสายลุยอยู่แล้วสำหรับ Fortuner นะครับนะเป็นด้านหลังก็จะเป็น โฟร์ลิงก์ เหมือนกันนะกับเจ้า TRD นะฮะส่วนเจ้าคันนี้นะฮะก็มีบันไดข้างเหมือนกันเลยนะครับสิ่งที่แตกต่างเพิ่มเติมเข้ามาก็นี่ก็จะเป็นกล้องตัวนี้นะครับมันเป็นกล้องรอบคันมันจะมีด้านหน้ามีด้านข้างนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเป็นตัว TRD อ่ะหลังคามันจะเป็นดำเงาแต่เนี่ยเรามองแล้วว่าเหมือนมันเป็นสีเดียวทั้งคันรถเพราะมันเป็นสีดำแต่ถ้าเป็นสีขาวเหมือน TRD เราจะเห็นเลยว่ามันเป็นหลังคาดำเงา TRD เป็นดำด้าน นะฮะคันนี้ราคา หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็ส่งประมาณ สองหมื่น ปลาย นะ สองหมื่น สองหมื่น กว่า นะครับได้ยอดจัดเหมือนกันนะ TRD นะครับดอกเบี้ยพิเศษได้เหมือนกันเลยได้ยอดจัดล้นนะครับแล้วก็คันนี้มันได้ไมล์น้อยอยู่ที่ สามหมื่น เอง ไมล์ สามหมื่นเจ็ดพัน ดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเจ็ดเก้า แล้วก็ออกรถได้ทุกสาขาอาชีพเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม พนักงานที่เป็นโค้ชซาลารี่หรือข้าราชการหรือจะเป็นค้าขายก็ได้ออกได้เหมือนกันนะครับขายหมูปิ้งหมูปิ้ง นะอะไรพวกนี้ได้นะลองเข้ามาคุยกันนะครับอ่ะมาดูรายละเอียดตัวรถกันดีกว่าเดี๋ยวไปดูดูดูฝั่งนู้นเดี๋ยว นะ ภายในจะเป็นยังไงมีความแตกต่างกันไหมนะฮะ นี่นะฮะ ภายในเบาะนะเป็นเบาะหนังนะครับแต่ว่าจะเป็นสีดำ นะ กับสีขาว นะครับ สีดำกับสีขาว นี่นะครับ มีตัว Cruise Control มาให้เหมือนกันนะมีมี Adaptive Cruise Control นะสำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็พวกพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเหมือนกันตัวหนังนะครับ นี่หนังหุ้มสภาพสมบูรณ์ลายไม้เหมือนกันเหมือนกับตัว TRD เลย นะ นี่แล้วก็ไมล์แค่ สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ส่วนตัวจอนะครับ ตัวจอจากโรงงานโตโยต้าลำโพงเครื่องเสียงก็จะเป็น เจ บี แอล เหมือนกันนะแต่ตัวจอเนี่ย เหมือนตัวฟังก์ชันเนี่ยหน้าตามันจะเปลี่ยนไปจากตัวนั้น จากตัว TRD นะครับ ตัวกล้องมองหลังนะครับ นี่ปกติถ้าเป็นตัว TRD เนี่ยมันจะเป็นกล้องเราจะมองเห็นแค่มุมเดียวใช่ไหมแต่ว่าพอเป็นตัว TRD มันมองได้รอบคันเลยด้านหน้าด้านหลังด้านหลังซ้ายขวาหรือเนี่ยมันมองได้เราเห็นเป็นตัวรถเป็นมิติอย่างนี้เลยนะ นี่ นะ work work นะครับ สวยๆเลย นะพวกแอร์ออโต้อะไรก็มีให้เหมือนกันแล้วก็คันนี้มันเป็นขับสี่มันเป็นตัวจะมี เกียร์โฟร์ไฟฟ้านะแล้วก็ตัวโหมดการขับขี่ก็จะมีเพิ่มในตัวของตัว Sport Mode ขึ้นมานะครับจาก Eco Mode Normal Mode แล้วก็จะเป็น มันจะมีขึ้นมามันจะมีเพิ่มเป็นสามโหมดเลย Eco Normal Sport นะฮะ รายละเอียดเหมือนกันนะครับแล้วก็ จะมีตัวนี่มีกล้องนะครับคันนี้มีเพิ่มเติมมานะครับอุปกรณ์อะไรพวกนี้เพิ่มเติมเข้ามาก็เรียกได้ว่าความขับขี่ปลอดภัยอะไรเงี้ยก็ยังเหมือนเดิมเช่นเคยเหมือนกับคันนู้น นะครับที่ต่างก็คือรูปลักษณ์ตัวโฉมเท่านั้นเอง นะครับ อ่าเบรกมือนี่ก็เหมือนกันนะอนุรักษ์ไว้ นะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันหน่อย สำหรับคันนี้นะครับคือคันนี้ของเราเอาเข้ามาแค่คันเดียวนะปกติก็ไม่ใช่ปกติเด็กก่อนหน้านี้มันเข้ามาเยอะกว่านี้แต่ขายมาแล้วแต่คันนี้หลงเข้ามาอีกหนึ่งคันได้เป็นสีดำนะครับด้านหลังนะครับพวกตัวสเปคเอ่อแอร์เออเนี่ยเหมือนกันหมดเบาะ เหมือนกันนะครับต่างกันแค่สี นะฮะแต่ยังน่าใช้เหมือนเดิมนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันหน่อยนะครับสำหรับคันนี้นี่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  คันเนี้ย เขามีตัว มี kick sensor ท้ายจะแตกต่างกับตัว ที อาร์ ดี นะครับเขาเป็นแค่ไฟฟ้าปกติแต่ตัวนี้มันเป็น kick sensor ท้าย นะเดี๋ยวเรามาเตะกันดีกว่านะเขาบอกว่าเตะยากนักยากหนาอยากจะรู้เหมือนกันมันจะยากขนาดไหนนะฮะ นี่ เฮ้ยทีเดียวติดเป็นไปได้ นะนี่เรามีตัว kick back นะนี่เซ็นเซอร์ท้ายนะสำหรับเจ้าตัว Legender นะครับ เตะทีเดียวติดภูมิใจมากเลยปกตินี่ติดยากมาก นะครับรายละเอียดนะครับเหมือนการเบาะแขวนนะครับ รายละเอียดสวยนะครับ นี่คันนี้มีติดตัว scuff plate แล้วก็ มีลำโพงเหมือนกันแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะไม่มีตัวไฟส่อง ไฟไฟส่องเหมือนตัว ที อาร์ ดี นะ คันเมื่อกี้มันมีแต่คันนี้ไม่มีมีแต่ลำโพงนะครับแต่ว่ามันมีตัวฟังก์ชันที่เป็นตัวเปิดท้ายนั่นเองนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย เขาจะมีอยู่นะครับ วิธีเตะนะครับเตะเสร็จแล้วก็ถอยออกมานะครับเพราะว่าถ้าไม่ถอยออกมาเนี่ยเซ็นเซอร์มันจะจับว่ามีวัตถุมันจะไม่ปิด นะครับ นี่ เนี่ยมันจะมี ถ้าสังเกตนะครับมันจะมีเซ็นเซอร์อยู่ห้าตำแหน่งนะครับด้านท้ายของเขานะแล้วก็กันชนท้ายลวดลายที่แตกต่างไปก็จะมีเสริมตัวคิ้วตรงนี้เข้ามาหน่อยเป็นสีดำนะแต่ไฟทับทิมไฟตัดหมอกหลังก็มีมาให้อยู่เหมือนเดิมแหละ นะครับ คันนี้ก็ คันนี้ก็ สวยเหมือนเดิม นะฮะ คันที่ผมบอกว่าสวยเหมือนเดิมเนี่ยก็คือ มันไม่ค่อยแตกต่างจากคันนู้นเท่าไหร่เพราะรูปตัว body อะไรนะแต่ว่าพวกฟังก์ชันมันจะเพิ่มเติมเข้ามานะฮะอ่ะก็ชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้น นะฮะชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้นเลยนะครับอยู่ที่ความชอบนะแล้วก็งบประมาณของลูกค้านะฮะน่าเล่นทั้งคู่เลยคันนี้ล้านสองคันนี้หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทก็ต่างอยู่ประมาณสักสี่แสนนะครับ อ่านะก็สรุปอีกทีหนึ่งคันนี้จะเป็นตัว TRD ปี สิบแปดขับสอง ส่วนตัวนี้จะเป็นตัว Legender นะครับ Fortuner Legender สองจุดแปด ขับ สี่ ปี ยี่สิบเอ็ด เลย ไมล์สามหมื่นนะครับชอบคันไหนนะครับเลือกคันนั้นแต่อย่าช้านะครับเพราะว่าถ้าช้าแล้วรถมันจะไม่อยู่นะบอกเลยว่าตอนนี้รถครอบครัวของทางร้านเราขายดีมากนะครับแล้วก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะในส่วนของตัวโปรโมชั่นนะครับตัวโปรโมชั่นตัวสิทธิพิเศษที่ลูกค้าจะได้รับถ้าออกรถกับเรานะครับหนึ่งเลยนะครับดอกเบี้ยพิเศษนะ สองจุดเจ็ดเก้า นี้เราพูดมาตลอดนะครับแล้วก็จะเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับนาน สิบสอง เดือนนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวส่งรถสไลด์ฟรีนะครับรถสไลด์เนี่ยเราส่งทั่วประเทศเลยนะครับส่งรถสไลด์ฟรีนะครับไม่ว่าจะอยู่ใกล้อยู่ไกลเราส่งไปหมด นะสนใจไงก็ติดต่อเข้ามานะครับอย่าช้านะครับแล้วก็ก่อนจากกันนะครับผมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกดติดตามด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนอัปเดตรีวิวรถเข้าใหม่จากทาง Channel เพชรยนต์นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแต่คลิปหน้านะครับผมจะมาอัปเดตรถรุ่นใดยี่ห้อใดนั้นห้ามพลาดนะครับวันนี้ขอตัวลาสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อนและเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ